สวัสดีนะคะ อันนี้จะมาทำ กุหลาบ แรกแย้มค่ะ สี่กลีบนะคะ กระยาวค่ะ สักหนึ่งข้อมือเรา นะ อันนี้จะทำให้เห็นชัดๆนะคะ ก็เลยต้องใช้ สองสีอ่ะ กลีบมวนตรงนี้นะคะ ให้กลีบข้างบนตรงปลาย เอาสีม่วงไว้ข้างในนะคะ จะได้เห็นชัด กลีบแรกทากาวค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ติดไม้อันนี้นะ ม้วนสักหนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้นค่ะ เอียง เอียงขึ้นนะ เอียงก็ขึ้น ใช้ด้ายพันค่ะ กลีบแรกค่ะกลีบที่สอง กลีบที่สองนะ จับเอียงขึ้น จับพับเอียงขึ้นเลยค่ะ 45 องศา ตกแต่งตามชอบค่ะ ต่อไปใช้สีขาวนะคะ กลีบแรกจับแน่นๆ จับตัวนี้ให้แน่นค่ะ ค่อยๆเอียง จับตรงนี้ ด้ายเขาจะอยู่ข้างล่างนะ อย่างนี้เนาะ กลีบแรก กลีบที่สอง กลีบแรกกลีบที่สอง ต่อด้วย กลีบที่สาม อันนี้ทำ4กลีบนะคะ ใครจะทำ5กลีบก็ได้เลยค่ะทำไปเรื่อยๆก็ได้อย่างนี้แล้วจับแน่นๆ จับแน่นๆนะ ให้เขาเอียงขึ้นหน่อย จะได้พัน ใครถนัดกาวใช้กาวนะคะ ใช้กาวติด อันนี้ถนัดได้ กลีบที่4ฝั่งตรงข้าม ตรงนี้ นี่เรียบร้อย ตัดกลีบสูงต่ำตามความพอใจเลยค่ะ บางทีกลีบเขาก็ไม่ค่อยเท่ากัน ตัดแต่งตามชอบเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใช้2สีจะได้เห็นชัด เรียบร้อย สีขาวด้วย อย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้กระดาษย่นค่ะ กระดาษย่นนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ